อิหยังก็เว้าใหม่มันก่อนน่ะ
พระเอกนี่ตะล้อรอแม่ผม
หมอลำม้วนม้วน
เป็นตาจ้างบ่
พระเอก อันม้วนม้วน
ผลงานเป็นจั่งใดผลงานทั้งรวมรวมๆแล้ว
ม้วนบักคักเลยครับโชว์ก็ดีเต้นก็ดี
แดนเซอร์เป็นจั่งใด เออ
ได้ที่จ้างหนังดอกพี่นา
แต่ว่ามีพระเอกผู้หนึ่งอยู่หลงแต่เพียงเจ้าของ
เอาเนี่ย ผู้ใดล่ะ
พระเอกผู้หนึ่งหลงเพียงเจ้าของ
จะตีเพ่ง
ใส่สูทสีหยังเดี๋ยวนี้
ใส่ชุดสีชมพูน่ะแหม่
สีชมพูติ
แขนสั่นแขนสั่นแม่นบ่
เพลงอิหยังเลาร้องเพลงหยัง
แล้วเป็น หลงหลงลืมลืมดอก
เลาร้องเพลงหยัง
แบบว่า
พ่อบักเบ้นพ่อบักเบ้นจำได้อยู่พ่อบักเบ้น
พ่อเบ้นติ
แล้วเราเพลงเบ่งแต่ว่าเขาบ่ฮอดเพลงเจ้าของแต่ว่า
บ่ทันได้ฮอดคิวแล้วดอกเราแล่นไปเสียเลย
เราสิเล่นไปร้องตลอดเลย
เออ ดนตรีขึ้นแล้วสิแล่นไปร้องเลยติ
จากเพลงผู้ใดขึ้นมิแต่สิเรียน
จักเพลงผู้ใด เรียนใส่ยาง
เตรียมแล่นอย่างเดียว จักเพลงไผเป็นไผขึ้นอย่างเดียวเลยติ คือว่าจั่งซั้น
ไอ้บ่ได้เหี่ยวดอกเสียงกินแอมโมเนียตัวนี้
สวัสดีน้องฮอตดี้
ไปหา โอ้สวัสดีครับผม
ได้เป็นจั่งซั้น
ผมนี่ล่ะผมนี่ล่ะ
พอร้องเพลงบ่ถูกพอเหี่ยวใส่ส้ง
เชื่อจะส่งมาบ่
งานนี้เดี๋ยวบ่ได้ถือกินบ่ได้กินติตัวนี้
เลาตื่นเต้น
ตื่นเต้นแม่คนหลายแม่แฟนคลับเขาเจ้าหลายครับ
เออ เลาตื่นเต้น
อันนี้ผมนั่งน้ำ
ฝั่งนั้นเพิ่นมุงอิหยังน้อฝั่งนั้นเนาะคือมุงคักแท้
คนไทยอันรถอัน
ติ
รถนอนนั่นปลาเข็ม
เพิ่นคือมุงคักแท้ซั้นเดะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเพิ่นมุงหยังซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ไปแม่ไปแม่ไปเบิ่งแม่
ฮ้วยเพิ่นมุงอิหยังน้อนี่น้อโอ๊ย
สิใส่ปอกบ่บัดนี้
<laughs> รถออกบ่ได้แม่ออกไม่ได้ครับ
โอ้ได้ที่นอนใหม่พร้อม
เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ตัวนี้ ป๊าด อันนี้แนวเข้าน้ำมันพร้อมแล้วเดะ พร้อมแล้วขึ้นบ้านใหม่แล้ว ป๊าด
น้องโบ้ผอมลงวะเนี่ย
แม่นบ่ครับโอ้ยสาธุดีใจเด้อคันว่าผอมลง
แต่ก่อน
แม่นบ่
จริงผอม ผอมแล้วหล่อขึ้นนะ
แสดงว่าเออโอเคอยู่ครับถ้าผอมลงนี่ได้อยู่
ผอมแล้วหล่อขึ้น
<laughs> มีกำลังใจแล้วล่ะ
ผมคือย่างเขากำลังใจอยู่
ไอ้เข็มผอมบ่ครับไอ้เข็มผอมลงบ่
แต่ก่อนกว่านี้หน่อย
<laughs> ไอ้เข็มแม่คือบ่ตอบว่าเจ้าผอมบ่ บ่ผอมจั่งใดมึงเจ้า หันกั้นหายใจตั้งแต่5 นาทีแล้วน่ะ
น้องโบ้ผอม
อันเนาะพักใกล้ๆแล้วครับแม่เปิดห้องพากันอันนี้ไว้ อันอิหยังเกาะเลยไปนี่ประมาณ2-3 โลนี่ล่ะ
ชื่อว่า
ใกล้ๆหม้องที่เรามาเล่นตอนนั้นมันจำชื่อบ่ได้มันภาษาอังกฤษ อิหยังวะ ที่แรกอั่นขี่เข้ามาในหม้องเห็นกันอยู่อั่นชลบุรีนั่นตอนนั้นว่าแม่นรถมาส่งเคอรี่ที่แรกว่ามันแฟลชเอ็กเพรส เปิดประตูมาว่าแม่นรถนักเรียนที่แรกว่าแม่นรถรับส่งนักเรียน อ้าวเอื้อยคือหัวคักแท้ แสดงว่าเลาคิดคือข้อยเดะ เพิ่นหัวนำข้อยแสดงว่าเพิ่นคิดคือข้อย่
ไม่ใช ก็ขำที่พูดเนี่ยแหละ
หยอกเลาหยอกเลาครับ
เออ ไม่ได้เห็น
<laughs> ไฟใช้ได้ไปนั่นไฟนั่น
ไม่เห็น บรรยากาศแบบนี้นาน
ไม่ค่อยได้อันนั้นหรอกครับเพราะว่าเลิกงานต่างคนมีแต่แบบ ขึ้นรถมารถส่วนตัวมีแต่ขึ้นรถกะไปไผไปมันเลย คันรถออกได้นี่คือสแตนด์บายออกเลย แต่ก่อนนี่ขึ้นรถบัสนี่ได้อยู่
รอช่างอยู่ รอ
อืม อิหยังล่ะ
บ้านนั้นแดงป่าเด้อค่ะ
ฮะ
แดงป่าเด้อค่ะ
คือว่าแบ่งปลาเจ้ารักปลาบ่ติเข็ม อยากกิน มาขอปลาแล้ว
ปลาหยัง
อะละ
เขาเจ้าว่างูติอยู่นี่
เขาเจ้าขอปลาอยู่บ่จักที่รถ ลูกปลาพันปลาเด้นี่
แน่ลืมตัวละบัดนี้ตายซื่อๆหั่นนี่
รถขาย
ลูกปลาพันปลาอยู่นี่ติ
โอ้ยบ่ทันละบัดนี้
อยู่นี่ล่ะรถขายปลาเออขายทุกอย่างอยู่นี่
ลูกปลาพันปลาติ ลูกปลาพันปลาปลาในปลาตะเพียนติอยู่นี่เบิดติ
แม่นอยู่นี่เบิดเลย
ยิงบัดนี้สภาพมีแต่น้ำขังเต็มหนึ่ง
นะอยากได้หยังมาเอา
ไอ้ไปพักไสก่อนนี่
ฮะ
ไปพักงานเลยบ่
บ่จ้ะ
เราบ่ได้ยากเด้เรามีรถนอน เรานอนในรถ
นอนแต่ว่าได้นอน
ก็สิถามว่าหยังดอกแนวกินเป็นสิหลายๆซั่นดอก
ไหนแม่ล่ะ
รถเคอรี่ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่นี่ล่ะเรานี่ล่ะ
นี่เด้นี่เด้กล้องนี่
นี่กล่องพัสดุก็มา
รถนอนบ่ได้นอน
เรามีกล่องพัสดุ
ออกแล้วออกแล้ว
จะแม่นเฮ็ดแต่คือคักบัดนี้เอา กระจกก็พร้อมหม้องแต่งหน้าก็พร้อมไปมินิไป
คนอยู่อั่น
ไปมินิวันที่9นี่บ่ได้ยากก็ได้นี่
มาฮอดบ้านโบแล้วฮะกองโบบ่พอนะ
ติ เอาอันวันที่9นี่คือนั่งแต่งหน้าเครือข่ายนี่เล่นบ่ เฮาไปมินิต่อเด้
โอ้ได้อยู่ได้ล่ะ
สำบายกว่าหมู่แม่นไอ้เขียเพราะว่า เราสิสะดวกกว่าหมู่แม่นมินินี่ล่ะขึ้นรถก็คือ แม่นหมู่ซุมื้อนี่ได้ขนของง่ายของสนั่นแต่ว่าไอ้เข็มเปิดประตูคือ
ไปกันหมดเลยไหม
พร้อมขึ้นฮ้านเลย
มินิไปกันหมดเลยไหม
น่าจะไม่หมดครับประมาณ ส่วนหนึ่งแม่น ซุมเก่าไทยเก่านี่ล่ะ หลังเวทีมืดแล้วครับ รอเคลื่อนรถออกพี่น้องมันนี่ออกได้
ปีนซูนถุงเงินคนหัวลูกหยาบ
ฮะ
คนทิ้งลูกหยาบเลย
ไว้แนวอื่นดอกถุง มันสิเหยียบไปมันสิ ฮ้อน แต่ว่าก็ลางเทื่อก็คันฝนตกอะน้ำแช่ดูก็ขนคิงลุกญ้อนอยู่เดะ ไอ้เจ้าไปนำเลาติ ว่าไปนำเลา
โอ้
ฮะ
จากโยนทีมเนี่ยนะ
เอาถิ่มเลยบ่
แม่น เอาทีมเลย
ถิ่มก็ถิ่มถังขยะอยู่ไส เอา
มองลงนี่นี่มองลงนี่
เพิ่นว่าเอาถิ่มเนาะข้อยก็ ฝากข้อยก็ให้เลาเอาไปถิ่มหมดแล้ว
เอาไอเอกฝากไปน้ำแน่นี่ค่ะสาม
อุ้ยถิ่มคือกันบ่ครับนี่
บ่
แม่นบ่ผมบอกว่าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วมันหนักเพราะว่าเมื่อกี้ แม่น เมื่อกี้อันมาฝากเต้นในเข็มไว้ก่อนขึ้นฮ้านก็เลยหนัก อุ้ย ตะเบียดแท้นี่ไปตะตำแท้ พี่น้องหนาวไปที่เฮาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอถ่ายพี่น้องอีกจัก2-3นาทีก่อนเบิ่งบรรยากาศข้างในนะครับ ป๊าดพี่น้องออนซอนพี่น้องอีหลีฝนตกบักแฮงตกแฮงอีหลีอีหลอนี่พี่น้องที่แรกว่าสิเล่นบ่ได้ คอนเสิร์ตช่วงที่2จนว่าแดนเซอร์เฮาขึ้นเต้นบ่ได้พุ่นล่ะนะครับ ในคอนเสิร์ตช่วงที่2นี่คือแดนเซอร์ขึ้นบ่ได้มีแต่หมอลำขึ้นนักร้องขึ้น แต่ว่าพี่น้องก็บ่หนีแม้ถิ่มบ่ถิ่มบ่ปะให้กำลังใจจนว่าเลิกครับผมสวัสดีปามดครับจนว่า เต้ยล่าพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง หลายแฮงมื้อนี้ครับจนว่าได้เงิน ร่วมเฮ็ดบุญพร้อมมื้อนี้เป็นงานคอนเสิร์ตการกุศลได้เงินเกือบ300,000พี่น้องได้เฮ็ดบุญนำกันพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามามื้อนี้ได้เฮ็ดบุญนำกันเบิดซุผู้ซุคนเด้ ออนซอนพี่น้องมื้อนี้เพราะว่านี่นะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าแม่นพี่น้องสิบ่ให้กำลังใจว่าแม่นพี่น้องสิยกเลิกที่แรกบอสว่าถ้าฝนไม่หยุดเราจะยกเลิกแต่บัดที่นี่ ฝนก็บ่หยุดดอกแต่ว่าพี่น้องเพิ่นบ่หนีพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจอยู่บ่เซา เต็มฮึบๆอยู่หน้าฮ้านหมอลำสิหนีได้จั่งใดมันก็บ่แม่นหมอลำก็สู้พร้อมพี่น้องไปนำกันครับ จนว่าเลิกจนว่าลาไปนำกันครับจนว่าพี่ล่ะ กำลังใจพี่น้องบ่ถิ่มบ่ปากันจนว่าบ่เลิก หมอลำเฮาก็สู้จนว่ามีนาทีสุดท้ายอีหลีครับเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งพี่น้องเที่ยงคืนครึ่ง ครับให้กำลังใจจนว่านี่ ทีมงานเฮา สวัสดีน้องหอม น้องหอมล่ำลาคลิปให้หน่อยสิ
โอ้ยหนีมีผัวฉันมาแล้ว
ที่ว่าเปิดแฟนบอกพี่
ลาเอ้ย
ล่ำลาคลิปให้หน่อยสิ
ไปแบบนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีช่อง พี่ปอ ลำชีนะครับ
เอาคือว่าลำชีสั่น
เรามา
แล้วที่มันเป็นร้านลาบเด็กค่ะที่รักขา
พี่ จากเราคือ 30 กีบเนาะ
เอากับอยู่ไก่โกสุมเนาะกับว่า
เห็นแล้ว
บอใส่ลุมน้ำซี่
อะไร
เราคล้ายๆ30กีบก็เลยเอิ้นน้ำซี่
ไว้ แรงมากเลยนะ
แรงอยู่นะ
เอาหอมลำลาคลิปไปในอีหล่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องขามือพอกันอยู่
มื่นพอกันอยู่ใส่
เฮ้ย
นางเอก
แม่
อย่ามากองนี่มาเดล่า
นางเอกเขาจิน
เอา
ว้ายนกนกนก
คือว่าถามแน่
เออลำล่าลำล่ามื่น
คือว่าบอกแน่ว่าอยู่ใส่มือน่ะ
มืออยู่บางเสาธง
มือพี่น้องขามือตามไปอยู่บางเสาธงนะคะ
เสียงคือแหบแถล่ำหลายบ่
เอา
ลำไห
กับมือนี่เตยไรมั้งเขาไม่จะเตยมือนี่ว่าได้เต้นจักเทีย
พี่
เตยนี่เตยไหน
โอ้นางเอกคนเตย
เตยแบบ นี่แบบอลังการมือนี่
เออ
เตยแบบสุดพลังเหรอ เตยจะว่าฝนยันคิดว่ากระโดด
แม่นเตยจะฝนย่านอีหลี
เตยจะว่าฝนยันนี่จ้อยหยุดจะมาหยุดพอหยุดแม่ไม่ฝนกระได
เมืองตะเวนจนขึ้นโบต้นดวงจันทร์จนขึ้นพี่น้องจนฝนหยุดเอา
เตยจะว่าฝนยัน
เออ
มีวงเดียว มีวงเดียวที่ว่า
วงอื่นยกเลิกเบิดเงือดไหลบ่จะวะเธอว่า
ขอประจักษ์กับการเตยเขาไงเตยเขามีมนต์ขลัง
เออ
เตยอย่างเตยนี่
เมื่อพอกันบางสะทงลำล่า
มือพอกันบางสาวพ่อมีน้องค่ะ
เตยก็นี่อีกกันบ่
เตยยิงกว่านี้ถ้าฝนมาตกถ้าฝนตกก็คือ
เออ เฮาบ่ได้
เตยยิงกว่านี้อีก
บ่ย่านแน่นอนฝนนะครับพี่น้องเอาลำล่าคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ทำลาคลิปนี้พอกันนะคะมือนะคะ
พ้อกันมื้ออื่นกับน้องหอมกับพี่ปอใสนะครับ โอเคพ้อกันครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดินทางกลับก่อนพี่น้องครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ